สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกทุกท่านครับ พบพ้อกันเป็นประจำกับหัวล้าน ชาแนล ครับ นำแนวทางการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาฝากมาตอนอีกเหมือนเดิมครับ มันนี้เป็นอาหารประเภทผัดครับ นกกระทาผัดเผ็ดครับ ใส่บะเขือเหลืองน้ำครับ แซ่บๆครับเฮ็ดง่ายๆครับ วัตถุดิบก็มีนกกระทา กระชายซอย พริกชี้ฟ้าเหลืองแดง พริกไทยอ่อน ใบโหระพา พริกแกงเผ็ด แล้วก็ใบมะกรูดครับ พร้อมด้วยมะเขือสุกครับ มะเขือเหลืองครับ อันดับแรกเลยก็ หั่นมะเขือเหลืองครับ หั่นมะเขือเหลืองเสร็จก็ไปสับนกครับ ล้างให้ดีๆครับ คั่วนก สับเป็นตอนหรือสิเป็น ตัดเป็นตอนหรือสิเป็นสับให้ละเอียดก็ได้ครับ แล้วแต่ไผมากครับ ถ้าสับ สับให้ละเอียดก็แซ่บคือกันนะครับ เป็นตอนก็แซ่บ กระดูกก็ยำกรอบๆแล้วครับ กระดูกมันกรอบ ได้เบิดครับ เครื่องก็สิประมาณนี้ครับ นก มะเขือ พริกแกง ใบโหระพา ใบมะกรูด กระชายซอย พริกชี้ฟ้าเหลืองแดง พริกไทยอ่อนครับ ต่อมาขั้นตอนเรื่องการผัดครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ เปิดไฟขึ้นครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปครับ คนๆจักหน่อยครับพริกแกง คนเข้าไปครับ ผัดพริกแกง เสร็จแล้วก็เอา กระชายซอย กับใบมะกรูดลงไปผัดก่อนครับ ผัดไปได้จักหน่อยแล้วเอานกลงครับ นกลงไปผัดครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็คนจักหน่อยครับ คนคนไปจักหน่อยแล้วก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยนึงครับ ใส่น้ำเสร็จแล้วก็คนต่อไปครับ คนไปจนสิสุกพู้นล่ะครับ พอใกล้สิสุกแล้วก็ถึงขั้นตอนของการปรุงรสชาติครับบัดนี้ อันดับแรกครับใส่น้ำมันหอยลงไปครับ ตามมาด้วย ผงชูรสหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนคือกันครับ เสร็จแล้วก็น้ำปลาครับ ตามมาติดๆด้วยมะเขือเหลืองครับ ใส่มะเขือเหลืองแล้วก็คนครับ ต่อมาก็ใส่พริกไทยอ่อนลงไปครับ แล้วก็พริกสีฟ้าเหลืองแดงครับ ใส่เข้าไป ใส่แล้วก็คนครับ ช่วงนี้ก็ชิมรสชาติเบิ่งครับ ชิมให้ถูกปากครับ ถ้าถูกปากแล้วจั่งตามด้วยอันดับสุดท้ายใบโหระพาลงไปครับ แล้วก็คนให้สุกครับ ให้ใบโหระพามันสุก แล้วก็ตักออกไปรับประทานได้เลยครับ เฮ็ดบ่ยากครับ ทำง่ายๆ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ เป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวมันแซ่บหลายครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ